สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้มีเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นในช่วงเช้านะคะของวันที่ 23 มิถุนายนค่ะคือเกิดเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างซ้อมดับเพลิงนะคะมีนักเรียนเสียชีวิต1รายค่ะแล้วก็บาดเจ็บหลายรายนะคะเกิดเหตุที่โรงเรียนราชวินิตค่ะใกล้ทำเนียบรัฐบาลนะคะเขตดุสิตค่ะขณะเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะเขากำลังสาธิตการดับเพลิงนะคะให้กับนักเรียนและครูค่ะระหว่างนั้นถังดับเพลิงสีแดงนะคะหรือถัง CO2 นะคะเป็นถังคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะซึ่งมีความดันสูง 800 ถึง 1,200 psi นะคะที่อยู่หลังครูฝึกค่ะเขาเตรียมไว้สำหรับใช้ในการดับเพลิงครั้งต่อไปนะคะเกิดระเบิดขึ้นมาค่ะทำให้นักเรียนที่นั่งอยู่หน้าศาลพระภูมิค่ะถูกแรงอัดกระแทกนะคะกระเด็นไปจากจุดเกิดเหตุถึง 9-10 เมตรค่ะแล้วก็เสียชีวิตทันทีค่ะนอกจากนี้เนี่ยยังมีผู้บาดเจ็บอีก10รายค่ะซึ่งกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุนะคะ พนักงานสอบสวนนะคะแยกครูฝึกนะคะ7คนไปสอบปากคำค่ะแล้วก็แยกครูนักเรียนในที่เกิดเหตุนะคะไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะจากการ ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะซึ่งอยู่ในขั้นตอนการสันนิษฐานนะคะคาดว่าเกิดจากปัญหาทางเทคนิคค่ะของตัวถังดับเพลิงเนี่ยที่ทำให้มีแรงอัดนะคะจนเกิดระเบิดค่ะถังดับเพลิงที่เกิดเหตุนะคะระเบิดจนตัวถังเนี่ยฉีกขาด1ถังนะคะและถังดังกล่าวเนี่ยเป็นถังที่ใช้ซ้ำค่ะที่ไม่มีระบบ safety valve นะคะติดตั้งอยู่ค่ะคาดว่าถูกนำไปบรรจุแก๊สเพิ่มนะคะแล้วก็วางตากแดดเป็นเวลานานค่ะจนอุณหภูมิเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะทำให้แรงดันขยายและระเบิดค่ะท่านผู้ว่าชัชชาติของเราค่ะหลังจากลงพื้นที่ท่านกล่าวค่ะในส่วนของผู้เสียชีวิตบาดเจ็บและนักเรียนทั้งหมดเนี่ยก็คงต้องมีการเยียวยาตามระเบียบทางราชการนะคะรวมถึงต้องมีการเยียวยาทางจิตใจค่ะสำหรับนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุนะคะประสบเหตุนี้ค่ะเนื่องจากภาพนะคะเป็นภาพที่น่ากลัวค่ะเป็นภาพที่น่าตกใจนะคะซึ่งกทมเนี่ยจะจัดส่งเจ้าหน้าที่ค่ะดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตเข้ามาดูแลด้วยนะคะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะพ่อเมืองของเราแจ้งว่ามี2จุดที่ต้องตรวจสอบค่ะคือ1เนี่ยมาตรฐานนะคะของอุปกรณ์เนื่องจากไม่ควรจะมีการระเบิดเกิดขึ้นนะคะ2คือการจัดวางอุปกรณ์ก่อนฝึกค่ะซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยเป็นพื้นที่จำกัดนะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ที่ห่างกว่านี้ค่ะ แล้วก็ควรมีอุปกรณ์มีคอกใส่ป้องกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะท่านกล่าวนะควรจะหรือไม่นะคะซึ่งกทมเองเนี่ยต้องนำไปทบทวนค่ะแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยในประวัติศาสตร์ของกทมไม่เคยระเบิดนะคะซึ่งอาจจะเป็นครั้งแรกที่มีการระเบิดซึ่งต้องนำไปดูสาเหตุนะคะว่า เกิดขึ้นอย่างไรนะคะต้องคิดอย่างจริงจังค่ะประกอบกับขณะนี้เนี่ยมีการสั่งซื้อถังดับเพลิงแบบใหม่นะคะที่จะแจกชุมชนอยู่แล้วเนี่ยประมาณเกือบหมื่นถังค่ะทีนี้ท่านบอกว่าเป็นคนละแบบกับที่ระเบิดนะคะเป็นถังพิเศษแล้วก็มีแรงดันต่ำค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้อยู่ในสถานที่ราชการจึงไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะโดยกทมจะเพิ่มความเข้มข้นค่ะในการทบทวนตรวจสอบด้านความปลอดภัยของถังดับเพลิงต่อไปค่ะสำหรับถังดับเพลิงชนิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 นะคะ เป็นถังดับเพลิงที่บรรจุแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ โดยจะฉีดเป็นไอเย็นของน้ำแข็งแห้งนะคะ เพื่อลดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็ปกคลุมบริเวณเกิดเพลิงไหม้นะคะ มักนิยมใช้กับสถานอาคารนะคะ สถานที่โรงงานขนาดใหญ่เป็นต้นค่ะสาเหตุนะคะแอดมินขอเพิ่มเติมค่ะ สาเหตุที่ทำให้ถังดับเพลิงนะคะ ระเบิดได้นะคะ ถังดับเพลิงที่เคยใช้แล้วนะคะ มาอัดแก๊สเพิ่มเนี่ย เราไม่ควรนำมารีไซเคิลนะคะ ห้ามเด็ดขาดค่ะ แล้วก็การใช้งานจากถังดับเพลิงเนี่ยต้องตามกำหนดนะคะ ไม่ควรใช้งานถังดับเพลิงที่หมดอายุค่ะ ถังดับเพลิงที่ขึ้นสนิมมีรอยบุบหรือฉีกขาดเนี่ย เนื่องจากสนิมนะคะ สามารถไปกัดถังดับเพลิงได้นะคะ ทำให้เกิดการบวมและผิดรูปค่ะ ถังดับเพลิงเคยตกหล่นนะคะ จนเกิดความเสียหายนะคะ พวกนี้คืออันตรายหมดค่ะ รวมถึงถังดับเพลิงที่อยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนจัดค่ะ โดยเฉพาะถังดับเพลิง CO2 อันนี้ค่ะเพื่อนที่มีแรงดันสูงนะคะ แล้วก็ร้อนอีกนะคะ เป็นอันตรายมากๆค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ ถังดับเพลิงระเบิดเบื้องต้นค่ะ คือแน่นอนค่ะ เราต้องหมั่นตรวจสอบถังดับเพลิงเป็นประจำนะคะ แล้วก็เกณฑ์วัดเนี่ยต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่ะ เก็บไว้สถานที่ที่มีอุณหภูมิเหมาะสมนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ใช้ถังดับเพลิงให้ถูกประเภทค่ะ เลือกถังดับเพลิงนะคะ ที่ได้รับการรองรับจากผลิตภัณฑ์มาตรฐานของประเทศไทยนะคะ หรือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไทยมอก.นั่นเองค่ะ ถังดับเพลิงนะคะ เป็นอุปกรณ์กู้ภัยค่ะ ที่นอกจากช่วยชีวิตใครๆเนี่ยได้แล้วนะคะ แต่หากเราเนี่ยใช้ผิดประเภทนะคะ หรือว่าหมดอายุเนี่ยหรือเสื่อมสภาพนะคะ ก็สามารถสร้างอันตรายถึงแก่ชีวิตให้กับผู้ใช้งานได้เช่นกันค่ะ ควรระมัดระวังแล้วก็สังเกตก่อนการใช้งานค่ะ เพราะเมืองของเรานะคะ แล้วก็กทมเองเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเหตุการณ์นี้ค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียนค่ะ นอกจากนี้ท่านเนี่ยก็ต้องทบทวนนะคะ เรื่องการฝึกอบรมการซ้อมดับเพลิงในโรงเรียนค่ะ รวมถึงขั้นตอนในการระงับอัคคีภัยนะคะ ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงสถานีดับเพลิงต่างๆค่ะ ว่าสารเคมีดังกล่าวในที่ใช้นะคะ มีความเสี่ยงหรือไม่นะคะ รวมถึงถังดับเพลิงต่างๆในชุมชนค่ะ จะต้องมีการทบทวนอบรมนะคะ ป้องกันความเสี่ยงทั้งกระบวนการค่ะ รวมถึงมาตรฐานการดูแลถังดับเพลิงทั้งระบบนะคะ ถังดับเพลิงนะคะ อุปกรณ์ช่วยชีวิตในยามคับขันค่ะ ตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ แต่ควรเลือกใช้ให้ถูกต้องค่ะ ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ และแน่นอนค่ะ ต้องหมั่นตรวจสอบรายละเอียดจากถังดับเพลิงนะคะ อย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายนะคะ ต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินของทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นได้ค่ะ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ